สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับมาเบิงลูกไส้ตัวใหม่ของผมนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงคอกทุ่งนา จอนนี่นะครับ ตัวนี้เป็น ควายเผือก ว่าที่อนาคตพ่อพันธุ์ ควายยักษ์ เผือกยักษ์ครับ มาถึงแล้ว อืม อันนี้คืออันนี้คือเผือกแท้เลยครับควายดอนแท้ ดอนตั้งแต่เล็บ หางเขา ตาในตากับ ดอนกับขาวนะครับ ตัวนี้เป็นลูก ของเจ้าทรัมป์นะครับนินลนีฟาร์มนะครับ แล้วก็แม่คือแม่คูน ซึ่งเป็นแม่ของหยกจูเนียร์นะครับ มาถึงแล้วลูกชายวัยเพียงแค่สิบเอ็ดเดือนครับ แข้งขาใหญ่ยาวนะขาตั้งงาม นะครับ ควายยังบริจิตน้ำเลี้ยงครับเดี๋ยวถือมา อัดน้ำเลี้ยงนะครับเออจูงกินยามั้งดู มันกินยาได้ไหม
กินกินดีคือหยัง
กินเลยมันปะ กินดีแล้วมันปะ เออ นี่คือ
ได้อยู่
ว่าที่
กินดีอยู่
ควายเผือกยักษ์นะครับของจอนนี่นะฮะ ได้อาจารย์หนิงนะครับมาส่งนี่ครับอาจารย์หนิงนี่คือกูรูปราชญ์วงการควายงามเมืองไทยเรานะครับพี่หนิงอาจารย์หนิงผมนะครับกินกินยาดียังไม่ไหวอืม นี่เศร้าห้องหาแม่หรอวะ
เศร้า
เศร้าหรอวะ
แต่ว่าห้องหาหมู่
อ๋อห้องหามู
ยามมื้อเช้าหมู่ออกคอกก็สิฮ้อง
อ๋อ
นี่แหละแต่ว่าก็เสื้อบ่ทันเป็นเสือกจั่งใดอ้ายก็เอาออกจูงแหน่เล็กน้อยก็บ่เข้า
ตอนไอ้เงินอุบลเอามาทีแรกก็ตัวเท่านี้แหละครับมันเหยียบทอเลย
ถึงมาพี่ถึงมา
เอาขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเฝ้าดึง
เอ่อมาเขาหมกล้อง
เดี๋ยวอัน
มาดูไอ้เงินปัจจุบันนี้ครับเงินอุบลดูนะว่าเป็นศาสตร์ ยักษ์ไง
นี่
ตอนเอามา ก็ตัวเท่านั้นนะครับตอนเอามาหลายๆคนจะจำได้ แต่ปัจจุบันนี้ครับกล้องดูแผนหลายๆมุม ดูครับจะมีลูกนะครับลูกรูปหล่อเลยนี่คือลูกเจ้าเงิน ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองดอกบัวงาม ตอนเอามากับซ้ำกันก็บอกนิดหน่อยนั่นแหละครับ นี่คือเจ้าเงินอุบลนะครับหรือว่าลูกไส้เป็นแข้งขามาดีแห้งลูกไส้ นะครับเออมาแล้ว เจ้ามัตซี เออ เงินน้องมาหาเออไม่ต้องหึงหวงน้องนะ เออนี่คือเงินอุบลนะครับยักษ์ใหญ่ตอนเอามาตอนนั้นนะครับหลายๆคนคงจำได้ว่าสำคัญเนี่ยใช่สิละ แต่ตอนนี้มันคือยักษ์ใหญ่ สูงร้อยหกสิบห้าแล้วครับเจ้าเงินนะ แข้งขาเงิน เงินอุบลนี่เป็นลูกแท้ๆของเงินอุทัยบวกกับแม่หงหยกนะครับแม่หงหยกก็คือแม่แท้ๆของบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ส่วนสายเงินอุทัยไม่ต้องพูดถึงครับ ลูกเงินอุทัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปานเงินทอแสงปีใหม่บิ๊กอุทัยนะครับพันล้านอย่างนี้พันล้านก็เป็นพ่อพ่อของโก้สยามโก้เมืองเพชรอย่างนี้ครับเราก็แกรนด์แชมป์นะครับส่วนตัวนี้นี่คือว่าที่ พญาควายอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนเจ้าเงินมาก็ตัวสำเนี้ยนะครับตัวแนวนี้แหละแต่อย่างที่ผมบอกครับ สายพันธุ์พันธุกรรมควายงามครับยักษ์ใหญ่แน่นอนไอ้ตัวนี้นี่ยักษ์ใหญ่แน่นอนคอยดูครับ ใหญ่คักเลยแหละอ่าเอามัดเลยมัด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 อ่า อ่ามัดเลย อ่ามาถึงแล้วมาดูลูกไอ้เงินครับลูก เกิดจากแม่สูงเพียงแค่ร้อยสี่สิบนะครับ ดูครับมาดูแข้งขา ดูครับสาวน้อย เกิดจากแม่เพียงอายุร้อยสี่สิบนะครับดู อ่าพายากสมบังเงินมาบรดมันนะดูดิครับดูแข้งขาเนี่ยลูกเงินอุทัยเงินอุบลนะครับนี่ ลูกเงินอุบลแม่เพียงตัวเล็กๆเองครับแม่บ้านๆนะครับเบิ่งแข้งขากล่องแข้งงามๆเห็นชัดๆดูดิฮะดูนะ เกิดจากแม่บ้านๆนะครับ ใครอยากผสมเอามาผสมเอ้ย เงินเงินอุบลนี่ผมเปิดผสมจริงแล้วนะครับติดต่อมาได้ทางเพจเลยนะครับ นี่ดูครับ ควายเพียงแค่สิบห้าวัน
เอาพี่ดินไปจับกระดูก
ควายน้อยสิบห้าวันพี่บัวขวัญมายืนดิมายืนข้างน้อง
พี่ดินด้วยนะ
ดูดิเออตัวเท่าแผ่นดินละ ควายตัวนี้ตัวแม่นะครับเกิดจาก แม่ควายบ้านๆนะครับสูงเพียงแค่ร้อยสี่สิบแม่นะครับนี่คือพันธุกรรมของเจ้านี่แม่มันนะครับมาเบิ่งลูกนี่นะครับที่นี่ เห็นไหม เบิ่งเนี่ยลูก บางกันตัวผู้นี่ตัวแม่ ตัวตน นะครับ แข้งขามาดี อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายงามหรือผู้รักเลี้ยงควายทั่วประเทศนะครับมีโอกาสมายามผมมาเบิงเจ้ามัดซี่ลูกเจ้าทำบวกแม่คูณอันนี้ เป็นแม่แท้ๆของหยกจูเนียร์นะครับหยกจูเนียร์ตอนนี้อยู่กับ พี่สมเกียรติเนาะอุดรธานีนะครับควายใหญ่หยกหยกจูเนียร์นะครับ แม่ แม่แท้ๆของหยกจูเนียร์นี่คือน้องแท้ๆหยกจูเนียร์แล้วเกิดกับเจ้าทรัมนิลานี่ฟาร์มกล้วยยักษ์แกนแชมป์สิบแปดสนามนะครับเพิ่งสิบเอ็ดเดือนครับเดินทางมาถึงครับรอติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ